ได้เวลามันจะเลย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
ถ้าเลย
วันนี้พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องมาสอบถามตัวเลขกับคุณยายเนาะเพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งกาปีที่ผ่านมาครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นมาคุณยายก็ว่ามีโชคมีลาภอยู่กับตัวเลขอยู่เรื่อยๆครับผมงวดที่ผ่านมานี่
แต่ตอนนี้
653เพิ่นเห็นถือกันเบิดหมู่บ้านว่าซั่นคุณยายก็โชคดีไปนำเพิ่นอีกครับผมเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้คุณยายบ่มีตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องพอเที่ยงได้อยากเอาไปแบ่งปันในพี่ให้น้องเนาะครับผมเนาะอยากไปฟังเบิ่งจากปากคุณยายพร้อมๆกันครับเพิ่นเดินทางมากับปู่ยอดครับผม กราบสวัสดีครับคุณแม่กราบสวัสดีครับ
ตอนนี้อันมากับปู่ยอดอยู่บ้านจะกงเด้อขะหน่อย มื้อเช้านี่ปู่ยอดเพิ่นทำพิธีอยู่ในอันเขาแดงบอนพญานาคนั่นขะหน่อย
ครับผม
เพิ่นบวงสรวงเสาเอกปู่ยอด
เจ็ดไอ้
ใจม่นนั่นเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ขะหน่อย
มาดักแซ
ขะหน่อยนับถือเพิ่นมาตลอดแหละ
คุณยายก็ติดตามกับปู่ยอดมาเรื่อยๆแม่นบ่ครับผม
จ้ามาตลอดเลย
ตั้งแต่ลูกหลานถึงรางวัลที่หนึ่งคุณแม่นบ่ครับผม
เออจ้าตั้งแต่เพิ่นเริ่มสร้างบารมีอยู่เขาแดงค่ะ
ครับผม
เพิ่นบวชก็ได้
เอาให้ผมถามเนี่ยครับผม
ปาดเข้ามา
อันงวดที่ผ่านมาที่คุณยายว่าชาวบ้านเขาถือกันหลายคนนั่น652ปู่ยอดเพิ่นคือบ่ได้บอก
เพิ่นบ่ได้บอกขะหน่อย คือในมื้อนั้นนั่นมันเป็นวัน
เอาแต่ละอย่างเข้ามา
ที่ 28 เนาะ27 28ก็มันสิ้นเดือน
ครับ
เพราะพาหลานไปหลานก็เอาแป้งลูบในตะเคียนอยู่บอนปูยอดนั่นแหละในอันศาลาวัดนั่นแหละ
โอ้
มันก็เห็น652ขะหน่อย
คุณยายก็เห็นนำเพิ่นแม่นบ่ครับ
เห็นนำเพิ่นหมดแหละถืกนำกันหมด
โอ้แสดงว่าคนถือกหลายที่สั่น
ถืกหลาย
โอ้ถึงว่าผมถึงว่าเอ้าคือยังว่าปู่ยอดเพิ่นบ่ได้652เป็นหยังคุณยายให้ถือก652โอ้มันเป็น
ไปลูบแป้งเอาแป้งไปทาแต่ไปหมองหนึงนั่นแหละ วัดเพิ่นอยู่เทิงๆกันเลยมาคนละหม่อง
มันเป็นโชควาสนาของคุณยายเนาะ
วาสนา
ของกลุ่มของคุณยายแม่นบ่ครับผมเนาะ
งวดแน่ค่ะ มันผิดแน่มันก็สิผิดแน่งวดหนึงแหละเหลือนั่นก็ถึงหมด
อ๋อ
เพราะว่าติดตามมาตลอดได้ตลอด
ครับผมงวดนี้ที่ปู่ยอดเพิ่นบวงสรวงอยู่ทั้งเขาแดง คุณยายไปมองไปเห็นเลขอยู่ตรงไหนครับผม
ต้องหัวหมูในหนามันเลยหนาหัวหมูเลยค่ะ
โอ้เห็นทั้งหน้าหัวหมูเลยบ่ครับผม
จ้าเห็นตอนหนามันในน้ำผางมันได้150ค่ะ
150
แต่ย่านเพิ่นให้เลขอันนาหลังนาขะหน่อยว่า
อ๋ออาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังจังซี่บ่ครับผม
จ้า
อ๋อเลขหน้า
แต่มื้อนี้เพิ่นให้อยู่วัดบ้านจะก้งเพิ่นให้นั่น245ขะหน่อยอย่ามันเป็นรางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่าเฮากะกันไว้นำเนาะ 150เนาะ
กันไว้นำบอกว่าขันมันบ่ถืออันหนึ่งมันก็ถืออันหนึ่ง
มันก็บ่แน่เด้ล่ะหาคุณยายมีโชคคุณยายมีโชคมีดวงอยู่แล้ว
จ้า
นี่บางวันที่ผ่านมาก็ได้หลายบาทเติบอยู่ว่าจะถึงสามตัวสองตัวว่าซั่น
ได้ตลอด
ครับอาจจะเป็นโชคเป็นดวงของคุณยายก็ได้ได้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผม
จ้า จ้า
150นี่บอกคุณยาย
จ้า
โอ้คุณยายเห็นเป็น150
เห็นนำกันแหละขะน้อยเว้า150ชาวบ้านเพิ่นก็เว้าว่าเดียวกันหมด
โอ้เห็นคือกันคืองวดก่อนเลย
จ้า
โอ้ครับผม คุณยายอีหยังเนาะพอเที่ยงสัมภาษณ์อยู่นี่คุณยายอีหยังเนาะ
คำร้อยอันแม่หมอนางคำร้อยสิงหศาสตร์ค่ะ
โอ้คุณแม่หมอคำลอยสิงหชาติที่เพิ่นเป็นสิว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่ยอดก็ได้เนาะคุณยายเนาะเพราะว่า
จ้า จ้าเป็นลูกเทียนเพื่อน
อ๋อเพิ่นก็ติดตามปู่ยอดมาตลอดครับผม
ก็ติดตามตลอดเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์
ครับ
จ้า
อ๋อ
บ้าน
แล้วที่ว่าถือรางวัลที่หนึ่งเองคุณยายผู้ใดถือ
กะเฮือนพี่น้องไกลๆกัน
ลูกหลาน
พี่น้อง
พี่น้องลูกหลานก็สิลูกหลาน
อยู่ไกลๆกันแหละ
อ๋อครับผมมันถือ
ถึกน้ำกัน
รางวัลที่หนึ่ง
จ้า
โอ้ก็เลยบารมีตกมาหาคุณยายน้ำเนาะโอ้คุณยายอันนี้
จ้า ถือกันในเฮือนนั่นแหละเพิ่นตรวจกันในเฮือนถึงน้ำกันอยู่หั่นแหละ เด้อแค่นี้เนาะ
แค่นี้บอกครับคุณยาย
ในหมดตรงนี้
เอาว่าไม่เนี่ยตัวเลขที่เห็นอยู่หัวหมูเนี่ยตัวไหนก็
เลขในหัวหมู150
ให้ซื้อเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้าย
จ้า
แล้วก็กันไว้น้ำแน่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
มื้อนี้เพิ่นได้วันที่2กะในเวลาเพิ่นเปิดกะได้245 มันเป็นภาษาสวย
ครับผม ครับผม
จ้า
เอาเนาะครับท่านผู้ชมคุณยายเพิ่นก็บอกบ่เก่งเนาะ
บอก
ก็พอดีค่ะติดกันกับงานก็อาจจะมีเสียงดังเข้ามาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็พอเที่ยงก็กราบขอโทษขออภัย คุณยายบอกว่า 150อาจจะเป็น
ออกอากาศไปก็ให้พี่น้องถึงวัดทุกคนแหละอยากให้พี่น้องได้ทำบุญทำกุศล
ครับผม
ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างศาลาอยู่เขาแดง
ก็ได้ยินจากผู้ยอดอยู่ดอกครับผมเนาะก็มี FC เพิ่นร่วม
เคยไปเรื่อยอยู่ไปอันบัวเศษอันจังหวัดสุรินทร์นั่นก็เห็นบ่าวที่เพิ่นสัมผัสอยู่เอาลงท่านไปลงก็ถึกมาแต่ฝุ่นคือกัน
ครับ ครับผม
ไปเมืองใดก็ถึกเมืองหันเดี๋ยวไปในกันเนาะ
เอาครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ขอบคุณเด้อ
ก็ยังคุณยายบอกไปแล้วครับ
ขอบคุณบ่าวที่ขอบคุณอันผู้อันนี้ขอให้ชื่อเสียงหวังมีเงินทองโด่งดังในอันศาสตร์ยานของชีวิตเด้อจ้ะ
ครับ สาธุคุณยายสาธุ
ให้มีเงินมีทองหล่นเหลือ
ครับผม
จ้ะ
150นะครับท่านผู้ชม150คุณยายว่าซื้อเลขเป็นเลขหน้าเลข3ตัวหน้า3ตัวท้าย แล้วแต่ว่าพอเที่ยงว่าก็ล่องกันแล้ววันที่หนึ่งไว้น้ำพืชกันเนาะครับผมเนาะหรือว่าถ้าได้บ่มาก3ตัวก็ตัดท่านผู้ชมเป็นอย่างพอเที่ยงคือมาติดตามตัวเลขของแม่หมอคำร้อยไปฝากพี่ฝากน้อง ทั้งที่แม่หมอก็ติดตามมากับปู่ยอดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่หมอเพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าเพิ่นไปเห็นเองครับ เป็นอยู่ตะเคียนอยู่บ้านปู่ยอด652บอกชาวบ้านถือแซวซะเลยครับท่านผู้ชมเนาะถึงว่าพอเที่ยงก็เลยนำเสนอเอาตัวเลขของแม่หมอไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเพื่อว่าท่านได้ชื่นชอบนะครับผมเนาะ150 150ประจำของงวดวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2566ครับผม ท่านได้บ่มัก3ตัวก็ตัดเลนเอาเนาะครับผมเนาะตัดเลนเป็น155 15005หรือว่า0110แต่ว่าแม่หมอเพิ่นบอกว่าให้ซื้อ3ตัวหน้าหรือว่า3ตัวท้าย แต่พอเที่ยงว่าเฮาก็ กันรางวัลที่1ใบคือกันเนาะครับผมเนาะเอาไปมาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมสุดท้ายก็ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ไลฟ์สตาร์ channel ไปครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเดี๋ยวเฮาไปฟังเบิ่งน้ำกันว่าปู่เพิ่นจะบอกจังใดให้พี่ให้น้องได้ฟังครับผมเนาะของดีเนี่ยจะเป็นอีหยังลองไปฟังชัดๆจากปากปู่พร้อมๆกันกับพอเที่ยงเลยครับผม กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างนี่ความเป็นมา คือประเทศไทยเฮานี่มันมีช้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
มาพระกษัตริย์องค์ใดก็สร้าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่ช้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือช้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมาแม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่ช้างสามเศียรทางเอราวัณ ทวนมาเปลี่ยนเป็นธงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมืองเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปราสาทก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
มันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน ผู้นึงเร็วผู้นึงช้าบ่ใช่ว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่ดวงธรรมเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเผิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใส่เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายเขาใส่กระต่ายเงินจังซี่บ่ครับผม
แม่นเพราะเป็นหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้ ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่ มันเรื่องบอกว่าอย่าไปสีแล้วไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมันผิดนะทั้งวินัยทั้งศีลทั้งบาปทั้งเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันผิดทั้ง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
จะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าโอ้ยมันคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบ้านเด้อญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจจีในเมืองไทยเพราะว่าปู่คูณปู่ซ่าปู่มันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปู่มะโรงปู่บนมาก นะอยู่ ผู้เบานี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว นั่นมันโน่
ครับ
นี่ ยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย
อืมครับผม
ผู้แม่ออกคือได้นะนั่นหลานสาวเพิ่นอีหลี
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นออกจากหลานเพิ่นบ่ได้คันไปแล้วก็เปโลดได้หาน่ะที่บอกไปบ่ฮู้แล้วแต่ว่าเพิ่นได้คุมอยู่ตลอด
ครับโอ้ยสาธุ
นั่นล่ะความเป็นมา จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
น้องช้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ไม่ใช่กองเขาไว้ในเวลาปลุกเสกนี่น้องช้างถึงได้มีกองเขาจะไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องช้างนี่งาช้างหนังช้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิด ว่าจริงบ่จริงนะเฮ็ดมันเกี่ยวกับช้าง แล้วอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านดอนช้างบ้านมันต้องน้ำช้าง
สาธุสาธุสาธุ
ต้องขอสร้างนี่เขาบูชาไปเบิดต้องขอสร้าง ต้องขอสร้างเขาอยู่บูชาเบิดนี่เบิดเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะน้องสร้าง อย่าเพราะเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ ในโลก